เสน สินรินทร์ สเตชั่น
ความหน่อยเออตั้งคิดก่อนตั้งคิดก่อน
วันนี้อยู่บริเวณหน้าลานองค์ปู่ นะฮะ
ถามก่อน มาผู้ใหญ่นี่มา
ตอนนี้ก็เมื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่า อ่าเราพูดคุยกับนี่จำได้ไหมเอ่ยนะฮะเมื่อคืนที่ผ่านมา
ครับผมสวัสดีครับผมอ่า
นะครับนี่นักมายากลนะ
นักมายากล
ว่า เปลี่ยนชุดแล้วนี่หล่อ
อ่าชุดนี้หล่อมาก
ชุดเมื่อคืนหล่อกว่านะ <laughs>
เดี๋ยวแม่ขอถามนะหลังจากคาใจนักมายากลคงตอบได้เนาะ
คนไม่รอรถไป
แม่น่ะเป็นคนสงสารนกนะเออมันอยู่ในถุงผ้าแล้วเอาไปวางไว้หรือเปล่า
ไม่ต้องคิดอะไรมากมายถึงก็ถึง
อ่ามันหายไปเลย
อ๋
ฉีก
อืม
อ
มันใส่มันใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็บดขยี้มัน
อ๋อก็เป็นกระดาษอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่าหายไปเลย
เออก็เรียกไปมันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเนาะไม่ต้องห่วง แล้วกาแฟล่ะมันไปยังไงกาแฟ
กาแฟมันก็เป็นไปตามนั้นตามที่เห็น
อ๋อไม่มีเหลือน้ำเหลือเนื้อใส่พรมเลยเหรอ
อืม
ก็กลายเป็นฝุ่นผงไปเหมือนกัน กาแฟ
แล้วสงสัยอันสุดท้ายผ้านะ ทำไมมันกลายเป็นพวงมาลัยได้ทั้งๆที่เด็กตั้งสี่ห้าคนจับคนละชิ้น
<laughs> มันคือมายากลเนี่ยมันเป็นเรื่องของอ่า เรื่องของภาพลวงตานะมันเป็นเรื่องที่ว่า
อ๋อ
มีเทคนิคของมันมันมีเคล็ดลับของมันซ่อนอยู่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริงไม่
มันมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ามันมัน มันเป็นแค่แค่การที่แบบว่าเรามาทำให้มัน ดูเหมือนจริงเฉยๆ
อ่า
ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้มันดูเป็นไปได้แค่นั้น
อืม
อ่าแต่มันก็สนุกสนานนะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดเลยอร่อย
สนุกสนาน
ทำให้บรรยากาศคลายเครียดดี
ใช่เพราะว่าเรา เราเราเล่นแล้วก็อ่า ทำให้มันสนุกสนานที่สุดให้มันดีที่สุดความบันเทิงใช่
เพื่อความบันเทิงเหมือนกันใช่ไหมอ่าคนดูก็ปรบมือกันใหญ่
เอาไปลองดูเผื่อเด็กเขาชอบ
มันก็เหมือนหนังเหมือนละครนี่แหละแต่เพียงแค่ว่าเราแสดงสดหนังเนี่ยเราเห็นเขายิงกันเนี่ยเขาจุดไฟไอ้ระเบิดนิวเคลียร์ลงเนี่ยเราก็รู้แล้วมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นเอฟเฟกต์
อ่า จ้า
เรามีการตัดต่อแต่ของเรานี่คือเรา ออกมานอกจอมันก็เหมือนกันเทคนิคของมัน
อ่า
อ่า
มันมันเป็นไปไม่ได้ที่จะให้มันเป็นจริงแต่ว่ามองดูมันเสมือนจริงมาก
ครับ
มันเสมือนจริงอย่างเช่นที่ผมฉีกหนังสือพิมพ์แล้วต่อเนี่ยปกติอ่ามันมันปกติถ้าฉีกแล้วมันไม่ควรจะต่อกันได้มันต่อกัน
อ่าฮะ
มายากลที่ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ไม่รู้มันมาจากไหนเนี่ย
จริงขอถามหน่อยจริงไว้ที่เขาว่ามายากลน่ะถ้าอยากดูความจริงน่ะต้อง
ก็คือ
ขึ้นดูที่มุมสูง
ไม่จริง
ไม่จริงเนาะ
ไม่จริง
เมื่อวานนี้กล้องก็จับก็ไม่เห็น
เออดูที่ไหนก็ได้
คือมันมันมันอยู่อย่างนี้มันอยู่ที่ว่านักมายากลคนนั้นที่ไปเจอเป็นใคร
อืม
คือบางคนเนี่ยเล่นเนี่ยข้างหน้าดูเนียนนะแต่พอมันเดินเข้ามาด้านข้างอยู่ด้านหลังนี่เห็นชัดเลย
อืม อืม
เออนั่นแหละ
อ่า
อืม
เขาถึงพูดนะถ้าอยากดู
แต่
อืม
ความจริงต้องอยู่ที่สูง
อยู่มุมสูงบอก
แต่ว่ายุคเนี้ยนักมายากลทั่วๆไปเนี่ยเขาจะรู้เรื่องกันนี้อยู่แล้วว่าคนดูเนี่ย
อืม
จะมีความคิดว่าอยากจับผิดมายากลต้องดูด้านข้างดูด้านหลังนักมายากลในยุคเนี้ยต้องหาวิธีการแก้ ก็คือต้องเก็บความลับให้หมด
อืม
เก็บให้เนียน
อืม จ้ะ
ครับทีนี้คือก่อนก่อนที่เรามาแสดงเนี่ยวันนี้คือเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ทำไมได้ มาทำการแสดง
ครับ
นักมายากลฮะความเป็นมานิดหนึ่ง
อะยังไงนะฮะ
อ่ะมามาที่งานนะฮะ
มาที่งานใครเป็นคนติดต่อ
มาที่งานทราบข่าวว่าอ่าเป็น
อ๋อ นายอิสระเขาติดต่อมา
ครับ
ก็รอบก่อนรอบก่อนเนี่ยก็มารู้สึกจะมาเดือนเดือน
อ๋อ
วันเกิดไง
อ่าวันเกิดลุงพลเดือนไหนนะ
สิบเจ็ดสิงหา
อ่าประมาณประมาณเดือนสิงหา
ก็ก็คือทราบข่าวว่าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามเรื่องราว
อ่าแม่เขาเป็น เอฟ ซี แล้วก็
คุณแม่เป็น เอฟ ซี
คุณแม่คุณแม่คุณแม่เป็น เอฟ ซี แล้วคือคือผมเนี่ยถ้าเพราะว่าเป็น เอฟ ซี ก็ไม่เชิงเพราะว่าผมติดตามข่าวเฉย
ติดตามข่าวเนาะ
ตามข่าวเฉยว่ามันข่าวคือมัน มันเป็นข่าวที่มันดูแล้วเหมือนดูหนังมันมันดีนะว่าติดตามข่าวแล้วแม่ก็ แม่เขาก็อยากมาแล้วคือตัวเขาเองก็เป็นคนเดินไม่ค่อยถนัดเข้ามาดูแลเขา
ครับ
แล้วนั่งไปคุณอิสระก็สัมภาษณ์นะว่าเอ๊ะ ผมทำงานอะไรเป็นอะไรผมก็เลยบอกผมเป็นนักมายากล แกก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นขอจองคิวมาโชว์งานบวงสรวงหน่อยนะโอเคได้ยินดี ก็จริงๆในใจลึกก็อยากมาอยู่แล้วแหละ ว่าเออมันดูงานมันน่าเล่นดี
อืม
ก็ดีนะพอดีหลานชายมาด้วยแกก็ประทับใจมากเลยแกปรบมือเลยไอ้ตัวเล็กๆนะที่คนแรกนะ
เหรอ
แกว่าโอ้ยย่าเติ้ลคุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
ที่ได้ดูมายากล
ปกติแถวนี้หาดูได้ยิน
ปสามเด็กนะนะปสามเอง เขาไม่เคยดูตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นมายากลชัดๆแบบนี้
คือปกติเนี่ยผมมาสกลนครเนี่ยผมจะไปเล่นตรงไอ้ศาลากลางช่วงคริสต์มาส อ่าแต่ก็ไม่ค่อยได้มาแถวนี้ไม่เคยมา
ไม่เคยพาหลานเข้าไปดูอย่างนั้น
เหรอ
นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นในบ้านนอกเราเนี่ย
แล้วปกติก็อยู่นู่นก็คือ
อยู่ไหน
รับงานไม่
กรุงเทพ
รับ
กรุงเทพ
รับงาน
ก็รับงานแต่ส่วนใหญ่เนี่ยงานของผมในกรุงเทพไม่ค่อยมีหรอก
ครับ
ผมจะออกต่างจังหวัดซะบ่อย อย่างปีนี้ก็ไปมาทั่วประเทศไทย
ในงานเลี้ยงงานสัมมนาอย่างนี้จะได้มีโอกาสใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้โชว์เนาะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานงานวันเกิดงาน birthday งานอ่างานเลี้ยงสัมมนาภายใน
ค่ะ
งาน
ภายในองค์กรแล้วเขาก็เชิญไป
ใช่
คลายเครียดให้องค์กร
ใช่หรือบางทีเขามีจัดอีเวนต์แล้วก็โอเคไป ไปเป็นสีสันของงานให้เขา
ถ้าเกิดว่ามีคนสนใจเนี่ยเราเราติดต่อเนี่ยขอทราบรายละเอียด
เอ่อติดต่อผ่านไลน์ได้เลยครับผม เอลวิสศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับ
E L E L V I S ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับ E L V I S ศูนย์ศูนย์หนึ่งเบอร์โทรก็ศูนย์หกสาม
ครับ
สองสองห้า แปดแปดเก้าสอง ติดต่อมาได้เลยครับ
ครับชื่อชื่อคุณอะไรฮะ
อ่าผมชื่อน้องข้าวแต่ว่าชื่อใน การแสดงชื่อว่า Bright Elvis
ไบรท์เอวิสนะ
ครับ
ไบรท์เอวิสนะก็ สำหรับท่านใดที่สนใจกิจกรรมมายากลนะ ก็สามารถติดต่อตามไลน์ที่แจ้งไว้นะครับ
อ๋อ
เอวิสไทยแลนด์ แม่ออฟมีอะไรถามมายากลไหมเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ได้ชมอ่ะนี่แม่ออฟ เออไม่ได้ชมใช่ไหมเมื่อคืน
ฝ่ายส้มตำ
ฝ่ายแผนกกับข้าวเขาก็เลยไม่ได้มาดู
เออ
ข้องใจมากเลยว่ามันหายไปไหน
อ๋อนกใช่ไหม
ต้องถามยายสมอน
อ๋อ
ใช่อ๋อ
มันหายเสร็จแล้วมันก็ออกมาอีกแม่ก็ตกใจแล้วนกก็หายไปไหนอ่ะ
คือไอ้
นกบินหนีแล้ว
ไอ้ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกไพ่พวกนกเนี่ย มันไปแสดงที่ไหนมันเป็นกลมันเป็นมายากลในชนิดที่แบบว่า ต้องพูดให้ฟังนี้ มายากลเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภทคือไอ้ประเภทหนึ่งคืออุปกรณ์สำเร็จรูปที่ว่าใครก็เล่นได้ไปสั่งซื้อมานะถ้าเกิดว่ารู้เคล็ดลับใครก็เล่นได้แต่อีกประเภทหนึ่งคือประเภทพวกที่ใช้ฝีมือก็จะเป็นพวกไพ่พวกนกไอ้พวกนี้คือ
อืม
ผมกล้าพูดนะว่าไอ้พวกเนี้ยแม้จะรู้ความลับไปแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นผลอะไรเพราะมันยังดูตื่นตาอยู่มันใช้ฝีมือ
อืม
เพราะว่าทำเร็วมากมองไม่ทัน
มันเป็นแท็กติกของแต่ละคนเนาะ
ถูกต้องมันเป็นแทคติกแต่ละคน แต่ก็อย่าไปรู้ความลับนะฮะรู้ความลับเดี๋ยวไม่สนุก
ครับ จริง
ถ้าเราดูดูดูเป็นก็มันไม่สนุก
จ
พยายามดู
ริง
ทำไม่เป็นเหมือนเขาหรอกถึงจะดูรู้เป็นก็ทำไม่เป็นแล้วเราเรา
แต่ก็ดูไม่ทันคือเก่า แต่รู้แต่ว่ามันสนุกวะติ
แล้วมากลับมาไหมนกเนาะ
จะทำแบบไหนจะทำเป็นอ่ะ
กลับมาครับกลับมา
รู้แต่ว่ามันสนุกน้องข้าวรู้
อ๋อ
นึกว่าไปรอ
แต่ว่ามันสนุก
สนุกมากเลย
ที่บ้านแล้ว
น้องไตเติ้ลดีใจเลย
คือเมื่อวานเนี่ย มันผมไม่รู้กำหนดเวลาชัดเจนว่ามันกี่นาทีเท่าไหร่
อ่า
ครับ
จริงๆแล้วไอ้ไอ้ที่ผมคิดก็คือไงรู้ไหมผมเอานกใส่ถุงเนี่ยแล้วผมบดขยี้นกเป็นฝุ่นผงใช่ไหมจริงๆแล้วที่ผมวาง
ครับ
concept ไว้มันจะเป็นแบบนี้บดขยี้นกเป็นฝุ่นผงเสร็จแล้วเนี่ย
เป็นเป็นผง
ตอนท้ายเนี่ยผมจะกวาดไอ้ฝุ่นผงเนี่ยมากองกันแล้วก็จับเทเข้าไปในถุงเหมือนเดิมแล้วปล่อยนกออกมา
อ๋อ
อ่าอีกรอบ
เออ
อันนี้คืออันนี้คือที่วาง
สุดท้าย
concept ไว้เรื่องนี้แต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากผมจบแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรขึ้นมาแทนผมหรือเปล่า
อืม
จะไปเบียดเวลาเขาไหม
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมโชว์ไปเท่าไหร่นะยี่สิบนาทีใช่ไหม ประมาณนั้น
เดียวเอง
ครับ
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงๆเนี่ยมันประมาณสัก สี่สิบห้านาทีหรือมันชั่วโมง้หนึ่ง
โอ ถ้าเป็น full option นะวะติ
เป็น full option จะเป็นประมาณนั้น
อืมโอเค
ก็มันสักสี่สิบห้านาทีชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้
อือฮึ
แต่ก็โอเควันนี้ก็รู้แล้วว่าโอเคมันมันได้เดี๋ยวปีหน้าถ้าได้มาก็เดี๋ยวผมจัดเต็มกว่านี้
โอ
ครับอืมสุดยอดเลย
อ่าจะจัดให้เต็มกว่านี้
้
ครับ
ดีดีแล้วมันต้องมี development ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นอ่าออเดิร์ฟให้ก่อน
เรื่อยๆ เอาโอเดิร์ฟโอเดิร์ฟถูกต้อง
อ่า
ออเดิร์ฟให้ตื่นเต้นก่อน
ครับ เอ็นเอ็นนก
ธรรมดามันต้องต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆแต่ละครั้งเออสุดยอด
อืม ครับ นกที่เรา
เดี๋ยวจะพาหลานมาจอบดูเหมือนเดิม
มาแสดงมายากลเนี่ยคือเราหลังจากแสดงเสร็จเนี่ยมีการดูแลยังไงฮะ
เออแล้วก็ปล่อยเขาหมายถึงยังไงให้เหมือนกันดูแลนกใช่ไหม
เขา ครับ
ตอนตอนนี้เขายังอยู่ดีมีสุขไหม
ก็ไม่เขาเขายังอยู่ดีมีสุขคือนกเนี่ยมันเป็นนกมันเป็นนกเลี้ยงที่แบบว่าใช้สำหรับการแสดงโดยตรง
โอ้
อ๋อ
อ่าซึ่งมันไอ้นกเนี่ยผมถามพี่นึงว่ามันคือนกอะไรพี่รู้ไหม
ผมก็จะว่าเออมันเป็นนก
นกสีรู้แต่ว่านกสีขาวอะที่
เออคือมัน คือไม่รู้ว่าเป็นนกชนิดไหนแต่แต่หลังจากที่ปล่อยไปอ่ะ
คือนกคือนกคือนกเนี่ยนกนกในการเล่นมายากลเนี่ยคนไปเข้าใจผิดว่าเป็นนกพิราบแต่ถ้าเรา
อ่า
อืม
มองจริงๆนกพิราบจริงมันใหญ่มาก
เออใช่
ใช่ใช่ตัวมันใหญ่
เออ
นกพิราบจริงมันใหญ่มากอันนี้มันเป็นนกเขาแขก
อ๋อ
อ่ามันคือนกเขาแขกมัน
แล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะเมื่อคืนอ่ะ
มันเป็นผุยผงไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่เราก็พยายามมองอยู่นะ
มีแต่คนสงสัยบ่
คือไอ้นกไอ้นกประเภทพวกเนี้ยมันเป็นนกแบบว่า
อืม
มันฝึกไว้สำหรับทำการแสดงโดยเฉพาะเลยอ่ามันไม่ใช่แค่มายากลมันเป็นเรื่องของอ่าบางทีเราเคยดูละครเวทีไหมลงมหรสพเนี่ย
อ๋อ ครับ อ๋อใช่
ที่เวลาแบบเล่นไอ้พวกเทพนิยายพวกเจ้าหญิงเจ้าชายมันนกจะใช้นกประเภทนี้
เออ ครับ
ไอ้นกพวกเนี้ยข้อดีคือมันเลี้ยงอ่ามันเชื่องง่ายแต่ข้อเสียคือมันเป็นนกที่
จับจับเราเลย
นิสัยดาราเจ้าสำอางต้องดูแลดีๆหน่อย
อืม
วิธีการคือสมมุติว่าผมเล่นเสร็จใช่ไหมผมเอาไปเก็บในตะกร้าแล้วก็หาที่เย็นๆให้เขาอยู่
ครับ
โอ้
พอไปถึงอ่าห้องพักเนี่ยวิธีการก็คือเอาปล่อยต้องเปิดไอ้นกพวกนี้ห้ามขังไว้นะ
อ๋อ
ตายนะฮะเฉาเลย
โอ้
เอามายากลก็หลอกลวงการเล่านี่หลอกลวงป่ะเนี่ย
ไม่หลอกลวงเรื่อง
อืม
คือนกนกพวกเนี้ยพอไปถึงพอไปถึงห้องพักเนี่ย
เมื่อคืน
ต้องปล่อยให้เขาได้อิสระ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นการเป็นการเลี้ยงอยู่บ้านก็เลี้ยงในกรงแล้วก็ปล่อยพาไปเดินเล่นบ้าง อืมนี่คือการดูแลนก
ครับ แล้วถ้าเกิดว่าคือถ้าช่วงมันบินไปแล้วมันจะบินกลับไหม มัน
มันก็อยู่ที่ว่าเราฝึกมัน
ฝึกอ๋อ
ให้ชินกับเจ้าของไหมคือนกผมเนี่ย เราต้องเล่นกับมันจนแบบว่ามันจะจำกลิ่นเจ้าของคือนกพวกเนี้ยเวลามันบินไปไหนเนี่ย นกพวกเนี้ยมันจะมีนิสัยดาราอย่างหนึ่งคือค่อนข้างจะกบฏนิดนึง
นิสัยดารา
อ๋อ
คือค่อนคือค่อนข้างกับว่า รักความเป็นอิสระต้องการจะหนีแต่พอมันไปแล้วไปไม่รอดมันก็จะบินกลับมาหาเรา
ครับ
อ่า
การเลี้ยงนี่คือเลี้ยงตั้งแต่ช่วงเล็กประมาณไหนปะ
อ่าไม่ไม่ไม่ฮะเลี้ยงเอาซื้อมาตั้งแต่ก็ตัวก็ตัวมานะ
เลี้ยงโตโตเลย โตเลย
คือนกพวกนี้มันเข้าคนง่าย
อ๋อ
สมมุติว่าผมยื่นให้พี่อย่างเงี้ยพี่อยู่กับมันสักชั่วโมงนึงเนี่ย
ครับ
มันก็จะคุ้นเคยกับพี่แล้วมันจำมันจำกลิ่น
จำมันก็จะรู้
มันจำกลิ่น
อ๋อแต่มันมันไม่ได้มันจำกลิ่นเนาะ
คุยเรื่องนกนกค่ะ
จำกลิ่น
ถ่ายรูป
ก็ก็ดีแล้วนะที่ที่น้องเมื่อคืนนี้ไม่เอามันเอาผุยผงมารวมใส่ในถุงแล้วปล่อยออกมาเป็นตัวถ้ามีบินไปกลุ่มเราเยอะแยะไปอยู่บนเต็นท์นี่น้องจะจับคืนได้ยังไง
กินกาแฟนะโอ้ย นานอยู่แล้ว
มันบินลงมาเอง
โอ้จะบินมาหาน้องข้าวเอง
มันบินลงมาเอง
โอ้
ครับ อ่ะก็โอ
เออเราไม่ต้องห่วง
ครับ โอเคนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับนัก
โอเคขอบคุณน้อง
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
มายากลนะครับ
อ่าโชคดีนะที่ได้มาเจอน้อง
มีอะไรจะถามมันอีกไหม สี่สิบคน
ครับแล้วน้องศักดิ์เป็นนักมายากลนะครับวันนี้ก็ เราก็บอกว่าอาจารย์ก็เป็นนักดนตรีด้วยนะ
มีเขียนเพลงไว้เออ
ก็เพลงเพลง เพลง
Alright เพลงใหม่
เอาอะไรครับกาแฟเย็นร้อน
เอาเย็นก็ได้ครับ
เอาเป็นอะไรลาเต้เอสเปรสโซ่อะไรก็ได้
ที่ออกจากปากเธอนั้น
เอาหมูน้องลาเต้เย็น
เธอจำมันได้ไหม พูดมาได้อย่างไรว่าฉันไม่ดี ทั้งรักและห่วงแค่ไหน แต่เธอกลับไม่ใยดี บอกว่าฉันไม่ดีเท่าใครเขา เธอรู้บ้างไหม ว่าใจฉันรักเธอห่วงเธอแกล้งทำไม่รัก
เพลงอะไร
ไม่ได้ตั้งชื่อ
ไม่ได้ตั้งชื่อก็คือ แต่งแล้วก็แต่งเองร้องเอง
ใช่นั่งหน้าเปียโนแล้วก็แต่ง บางทีอยู่บ้านก็เคาะเคาะเปียโนไป
ครับ
แล้วก็ เอ่อ บางทีมันมีบางทีมันฟุ้งซ่านไอเดียเข้ามาเราก็เอาสมุดมาจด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 ไว้แล้วก็ค่อยมานั่งไล่เรียบเรียงอีกทีนึงแล้วก็ใส่คอร์ดไป ร้องเป็นเพลง
โอเคครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น